แอนแอนนะมงกุฎเอาสตรอเบอรี่แล้วนะครับโอ้โห เล่นสตรอเบอรี่ซะแล้วนะครับ หนูบุญก็จะเล่นเชอร์รี่น้องมงกุฎก็จะ <laughs> น้องมงกุฎก็อาจจะเอาสตรอเบอรี่เอาเชอร์รี่กับสตรอเบอรี่เอาคนละอย่าง นะครับ นะครับจะหามันเทศมากินกันหรือไง <laughs> ดูกันต่อไปนะครับ <sighs> วันนี้ก็พา นะฮะน้องมงกุฎกับหนูบุญนะครับมาช้อปปิ้งนะครับมาช้อปปิ้งกันมากับข้าวไว้ไปกินในช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับก็เลยต้องหาอะไรไปกักตุนไว้นะครับไม่อยากจะออกมาเสี่ยง นะไม่อยากจะออกมาเสี่ยงกันทุกๆวันนะครับ ซื้อทีเดียวก็อยู่กันเป็นเดือน2เดือนไปเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าหาอะไรมาอีก ไปไหนหนูบุญไปไหน
ตอนนี้เสือหลับ ไม่รู้เลย เอ้าพ่อดูมันหาย พ่อบ้าหนูน่ะ แฟนมึงพ่อ พ่อบ้า
นะเห็นแล้วเห็นไอศกรีมแล้วนะครับไอศกรีม โอ้โหเดี๋ยวดูกันนะเดี๋ยวไปลุ้นไอศกรีมนะครับเสร็จแน่ๆงานนี้ นะครับเวลาหาอาหารนะครับตอนนี้ก็ต้องมาหาอาหารหาพืชผักที่กินแล้วนะครับสามารถควบคุม มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงหนีโรคโควิดกันนะครับ ซื้ออะไรกันเอ่ยนะกำลังขมุกขมันเลยนะครับ แตงโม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  <laughs> ปรากฏว่าไม่เห็นเรานะครับ ไม่เห็นเราไม่เห็นเรานะครับ โอ้โหไม่เห็นเรานะครับ ว้าวว้าว ว้า ไปไหนมา ไปไหนมา
ป๊าป๊ามา
โอ้ <laughs> ไปไหนมาเมื่อกี้ไปไหนมา
ไปหาป๊าป๊าไปตรงนู้น
อ้าวป๊าป๊าไหนป๊าป๊าอยู่ที่นี่แล้ว